Nói à, bữa sang chân bóng mi... sang, mi... sang, sang chân làm đà. là cái sang làm sang nhạy nữa chân làm bóng sang nhạy bóng đây lạy nếu có cọc nèg mì môi chân nga môi chân nga môi làm bóng ở bóng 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 เอาดีอย่างนยิ่งใหญ่อ่านั่งสลายให้กัเท่าโคตรลุงตาชังเนาะนี่อันนี้ต่างวะกือบ่ก้มกันบ่เนาะ พ่อพี่น้องเนาะอย่างไรกันพอกาบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกันเบอร์สุขสุขคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะอบายุททางฝั่งเราฝั่งไทยอยูว่าทางต่างประเทศนําพี่น้องเลยเนาะการยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องของบอตตาบันเฮาคือเก่าพี่น้องเนาะตอนนี้กามาพ่อกับทางไอซางแล้วก็ไอซาลีไอแซนแล้วก็ไอบาลจิตเนาะอ่า จักเพิ่นสิว่าก็ยังแหละเพิ่นว่าเอานั่งๆๆซะก่อนว่าซั่นเนาะเอานั่งก็นั่งแล้วซั่นพร้อมลงมอ่ไดได้เออพลุยเด้อนี่ตสร้างไค่าน้แนี่ไดาบ่แนบ่ีต้องถามนพี่อ๋อันยังงบืออยาเนาะมันบัดมันบัดมืเนาะบ่กมืเออแนวแสงพี่เนาะมืแลแนวเออชัดไดคือเออเนาะ

ไวทีเงียบๆเลยไงไม่ค่อยถึงแล้วคลองวานกันนะเออเพราะว่ามันเริ่มมันเริ่มแล้วเนาะมันเริ่มเลยการกินปิดอย่งไรก้อนเดียวบ่างหินลึกสามก้อนหอยเวทก้อนเดียวเป็นข้าวที่หอยจนอิ่มเมื่อเมื่อจุดถึพอนเฮือกสามซิมฮาวคนวะเมาอ่ะเมามาน้อกตาลการมาล็อกตาลเป็นลายเนาะโอ้กะคือ บอกขออนุญาตน้ำเนาะถามไอ้รัฐพงศกินน่รกันด้ว่าแน่แน่กินอไน้ำิินัห้งอยู่ดิอ๋อการเดียวกันแถเนังกันาตั้่อมาตะกูตะกูเด้อีินออ่าสบายกีี่นอไรเมื่อนี่เนะผ้ากันมาเพื่อนของในสวนเพิ่นอืออ่าปรึกษากันอนเนาะมาอ่าเกตรในใที่ดึงเพื่อนน่าแ่เต้นเนาะไม่มีเบอร์ส่เบอร์ส่งจะน้ำปอืฮ

บอกแล้วด้วแล้วคันบอกแน่ในวนี่นี้น้เาพ้มอนี่เนาะันนี่เจ้น้าผอหลายหลายเด็กอย่างเนาะ่ะมาองอุปกรณ์ให้ใช้นันเต็นคือในเ่องอเคื่องท่านจะได้น้าแัก่อนระวกินะวนี่เนาะวติเ็นปะวัติน้านอเนาะกินทำนองกนยังทำนองอยเางเนาะทนองกนเาอนองดีกันในปีเดีงเกัเนาะ nhâm đen, nhâm đen cầm ướt đấy nhỉ nó, ướt đấy nhâm đen, héng bớt đấy nhỉ, bớt đấy nhỉ, nằm nó, còn cũng mọi, bao nhiêu sảng cắt, vật mà hái bao, thành thành sự hết buộc nó đốt nắp, bứi đốt nắp, đau, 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 มันเอาขอยู่แทนี่เออยามปุนเจาะอยู่ว่าอืมนี่อนบ่คุมราคาเท่าใด10,000บาท10,000บาทโอ้โถๆอันนี้ดวนทางใด๋่ะว่าอ๋อดวนทางใดนําแวน่มเนาะม่เฮาเจาะแบบว่าเจาะใสู่ดแต่ว่าใสุ่ดหนุ่มแวมือนีเขาก็ต้องใหญ่เนาะเจาะูใหญ่ลเนาะ

นารรบานเลยนกาบานเป็นกระบอกว่อยู่ได้สาเขตนอกนั่นาวแพงกวามันไก่เลยกเขตเถ้าเอาอยู่ถ้าเอาอยู่เขตนี่มันกรบอกไหเอาช่างอีเถอะนี่เราไปเอาทางนอใไ้กูแม่แล้วแมะมันไก่เนาะไก่เพื่อนดีานเือน้ำมันมันอีกหน่อยเอาแต่มับเเนี่เอาคือกันนั่นแหละคเรื่อนเือนนี่เนาะเนี่ยอแล้วบอแฮเออขอกรลังดีใจว่าไม่สูมทบเออก ทํากันดีกันแล้วเนาะมาเรื่อยๆนะเนาะมาวาลืมได้สิบ่เว้าเรื่อยเรื่อยๆลเนาะบ่ฮักคือมื้อนี้ในเรื่องเฮือนเาน่ะเบิดแล้วเนาะในเรื่องกันทุนี่เนาะบดนี้มีแต่เาทงะเลเนาะบ่บ่บ่ได้ลงแม่นบ่โอ้ยสิไปลงไดีบ่ได้เนาะ เดี๋ยวพูดเลยสิสักปีที่ใหม่บเลนวอโบเลนนั่นว่าถึงต้องบริษัทบอลในเรื่องเ่าเงินว่าแล้วจะไปเบิรงนี่กูเขียวคุณเท่าบางต้นเลยเสาตัวบอลมีหัวาลอตรงเลยอ่าตัวใหม่ยังมาใหม่ยังจับใช่เนาะคันว่าเริ่มบริษัทที่เริ่มยังก่อนไ่มริ่นจะสมมติว่าซื้อนะไม่เริ่มเริ่มไหม่ก่อนม่ซื้อก่อนก่อน ฟังบางกอนเพราะว่าเอาง่ายรับงบหอยังมันยังบยล้องบ่ไอางบยังบตอปโจทย์เนาะองบ่อนเพรานปลยนงไปเดี๋ยอ้ยังบยได้รู้มันว่าวงคบประตูใช่ไหมไม่ได้มันต้องเล็กกระบกเรียกปูแค่เนาะวันนี้ก็คือในเรื่องอุปกรณ์เนาะในเรื่องช่างเรื่องร้างนี คือเอาไว้นำดังเนาะเขาซื้อของมาให้มันครบกวัดเนาะซื้อของมาให้มันครบแหลกให้สร้างคนน่าเฮ็ดพี่น้องเลยบางบ้านไม่เชื่อเรื่องที่แบบว่าเออดังจากว่าที่เขาเริ่มเริ่มเฮ็ดแล้วแบบอะไรอุปกรณ์ตัวที่ว่าพอเฮ็ดก่อนเฮ็ดไปเนาะอ่าพอเฮ็ดก่อนเฮ็ดไปนี่ทั้งบุญไปทีน้องเลยแต่ว่าทั้งบ้านเป็นกันว่าอย Một mang nơi, mọi người mắc ong mắc kia hoàn lại kỳ đôi mô hình cho khả cao chin đơm khơi ừ. ừ. và lấy cái ảnh à, là của hình bào đào và kịch bài huyền luk mìa là bồi luộc chin phi nóng bởi chất khơi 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 khơi

จะเป็นจะได้คือว่าเมียเราสีมาปะหมายหมายคมมาได้เลยใช้ผมมาเจ้าคิดว่าเนี่ยเขาบ่มีงัวให้เขาเนี่ยเขาได้ขีดเขาเขาไม่จะมีขีดเขาเจ้าเจ้าว่าเจ้าคิดว่าผู้เป็นเงียยังหักอยู่เปล่าหักแล้วมันจ่เงียเนาะมันถามมันบ่งมั้งแม่นอยู่เนาะแม่นคันเจ้าเสียมาเนี่ละคือเกาเนาะเา คือเก้าคนวัดเอามาเอามาผู้ด <sh texts> ีเ <ông> ส <rum Darwin> ียงวัวเสียงนั yeah. no, no. No no. ่นแหละชื่ออ ah ีซีคนก็คอมินกับข้ามาอยู่ได้วยแบบหาไลยไปแล้วเนาะย่าเนาะย่าต้องคนคนใหญ่มาเนาะเรื่องเอาขับมากแบบนี้ต้องตามคิดใจเพิ่มแน่นอนาะตัวนี้มันมันขึ้นกับคนสองคนผู้คนอยู่ร่วมกันได้เนาะคนมันหมมักหมาหักเลยไปอยู่กับหมุดมันกับทางนี้อีกแต่ก็แต่ก็เป็นเรื่องธรรมชาติพวกนี้สิน้องเนาะ ลายก็บ่ได้ด้แต well, ่ว mm. ่าผู้เป็นผ anyway? ัวนี่อยากให้มาเนี่ยอีดผัวเราหลากหลายเนาะทั้งอ่างลบบดยังผงใหกับลูกมนี่ทอดอยู่ด้มันลูไปนะเนาะเซลอยู่บ้านฝังขับขนาไปกันเป็นตัวอะไก็ไม่ได้แนนนมันต้องมีอะไรหนึ่งมันจะตากับแต่ว่ามมี่แมมีดินมันก็บบบวนี่ตวเนาะ นาะมี่อย่างบอกเมนอันใดพิซอันใดพวกขักกับไปว่าไปเคลียร์กันให้มันเข้าใจเนาะสีมาบอมาเนี่ยแกอ่าันเป็นอีกเรื่องนึงเนาะเพราะว่าคือเพิ่นชิึ้นไปเมื่อวันนี้คือเพิ่นชิึ้นไปตกลงกันว่าตกลงสีเอาจังไดเนาะหรือสีมาหรือว่าสียาเด็ดขาดนะมือเนาะมากแต่ตะวีมานี่ก็กทำห้องว่าฮิดนี่ต้องได้เนาะกระบามาเนาะ ด้วาเราเห็นง้วเชอยู่นี่บ่ได้เลยบันะพักเป็นคำกันเียร์วมาเรากับโมีสิโมีเราบมีงัวเนาะบมะบมะซีนะตามบุตโอยเนาะชาวเพิ่นกับาวเพิ่นนบึงมันหมดกโงามน่หูล้ำตาเพื่นเพื่นบบพ่อมเพิ่นกับโอยากซัพพอร์ตเป็นอะไ่เนาะเชียร์ลายเลยกัเชียระว่าเอาบันไดกันขึเก้าบันไดคือเก้าเพิ่นกับบอยากซัพอร์เป็นะไบอก มาดาพ่อกลูกมันสิลปะกันอ่าตรงนี้อะไรอันหนึ่งนะมนศิลปะลูกห่วจักเนาะครอบครัวไผ่รอบครัวมันพี่น้องเลยกระหู้ทันทีเขินเล่าอะไรกระหู้อะไรเนาะอยากเรียนเรียนมันอยู่กับคนสองคนเนาะอยู่กับคนสองคนอะไรเรื่องของเราเนาะมีแต่วันได้เรื่องเฮือนเห็ดเห็ดจะคนก่อ จองขอเพิ่มผมว่าเนาะเอาเอาบอตาบอตาสิมาเห็ดบอมบอเดี๋ยวมาอยู่แต่ละมือเลยเนาะเผื่อกลุ่มกูเก่งน้ำได้สิสาเฮือนสาเฮือนตะนุ่มนี่อ่าจับอันนี้ช่วยนี่ช่างเพื่อนจ้างไลยจ้างงานมือก้องไปนะเห็นว่าว่าฉันนั้นเพื่อนจ้างไลยฉันเลี้วเพื่อนยังมีสีดว่าโน่นนี่นั่นนะเพราะว่าว่าคนอื่นว่าเห็นโน่นยากโน่นนี่นั่นอ่าตอนน่ะ ผมเป็นลูกมือเพื่อนเนาะต้องเห็ดแล้ว,วบอกจิดมือกองอยนะบอ,บอกตาใส่ไดเห็ดซอยเช่นนี้โยเอาเงินเพื่อนะลรก็เพื่อนก็นใส่แล้วคือจหมดไว้ตานุม่มคนปูนซอยกะฮะเราก็ให้มือหนึ่งสองแสนมือละแสนดีนะฮะชิปจะของเพื่อนเห็ดซอยเราก็จนะ้างจีของเพื่อนอีกอ่าตอนั้นเขาในบุญเรีนจีว่าเนาะในคลิปก็มีอยู่ อาก็เคยเว้าอยู่ดีนะเราก็ส้างเด้จนว่านี่ก็ถึงว่าิละขวดนําว่าเสรบ่มีบ่มีว่าแล้วสิซอยกันเด้อ่านะว่าแล้วสิซอยกันเนาะนะบ่บ่บ่บซ็นน่ะแต่บ่บ่ซื้อบ่ยังก็ได้กินอยู่มบ้ว้มื้อนี้ก็ได้กินบ่ามีแต่คือว่าพี่น้องเนาะอ่างนึงชาเพิ่นกคือเฮาเว้านี่อ่าว่าเฮ็ดทงไม้อยู่แต่ว่ายังมีเรื่องเรื่องเรื่องดินน้แน่ได ว่าเทน้ำเนาะแม่นบ่อกเทพืชไมีปูนเนาะมีปูนมีปูนมีเฮงืมีใช้มีใช้พื้นนี่ก็อัดับชิปกูแล้วแต่ว่าชีบัวเปลืองช้ำเขาเขาบุกเขาโก้เนาะบริสเนาะเขาบุกเขาก้อบดชี้บัวบัวลายช้ำเขาแบบเขาต้องเพื่อแต่น้ำได้น่ะนี่เอามาเพื่อรช้ลดน้อยนึงเนาะเพราะแรกก็ย่างละครึ่งนะย่างละครึ่งลดกับบัวลายย่างละครึ่งตัวลดน้อยเนาะ คิดจากสิบออ้ยยห้อิบบ่ได้สิบไ้หลังนึงเนอะบ่เออนลได้บ่อบ่ตได้ได้ซนเนะอ่าเ้าสมุ่าไ้กัมเ่เข้าตีฟูงชุดนี่คือสองล้านเนาะยออดบ่จ้บ่ลนปเอ้าเผื่ไว้ดิหบผ่ไว้2ล้านเ เหนยุกวะลานเปดเซนโบราณนะคือเนไม่ตค ah e ือานเปเซนเนาเลนกันอันนี้คือเห็นกับทรายเนาะปูนชอบเซทงคือการเนาะปดนเนแปดเซนแปดเแปดสอบแปว่าแปอกับแปดซนเฮ้ยบอแล้วเลยสอบแปดชินดน โอ้ชาวโอ้ต้องอย่าโลบุครับบอญคราบอืมเอานึ่มือดิ๊กจะว่าประมาณกี่เซนเนี่ยนะสิดลายอเขาตัดใบยาวเนาะประมาณสอเซนสอเแต่ว่าคือในประเภทพวกเฮก้าชัยพวกปูนี่เขาได้เห็นแล้วทีเดียวเนาะ่กแลนน่่นยากอบเ่านประมาณ สองสามล้านเนาะสองสามล้านนี่งมีมีชวนอยู่พี่น้องเนาะมีวนจะได้อยู่บางอย่างนั่นแหละแต่จะอ่ายังโดนเงินับหนึ่งเนี่ยนี่ถ่ายพังวนาเป็นแล้วนาเป็นก็ว่ายังรองบเนาะงบยังยังยังแบบยังบุบๆอันใดอีกอ่าเป็นอย่าเจ้าจะเข้าไปทางอื่นดิ แต่ว่าคือเห็ดนี่กินไปทั้งใหม่นะยังใหม่มึงไม่กินไปทั้งใหม่เลยติคนอ่าเคยทเจ้ากัดเห็ดเทียนเห็ดนี่แล้วเพร้องมาหมดเรื่องมาครบเรื่องชั้นนี่นี่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วกันแต่ประมาณหมฮแล้วอืมเดือนหมดหมดอยู่ไหนครึ่งเดือนเนาะประมาณนั้นทำวครึ่งเดือนไปเดือน 50 50หมื 100, ่นนี ए, ่ก็สิว่าสมควรได้ก็จาลเดี๋ยวอลม่มันมันกบานเนเกเนาะเือนกน้องนีน่มีทางขึ้นเพืทางขึ้นโค้งาแล้วก็มีตีพาตีพาได้ก็แกอันนมได้่พื้นทาสีก็มาชลาเพิ่นทาให้แลเแม่อยู่เนาะเนาะมักสีนี่เมื่อวานซืนี่สิไปหามเนาะบางเามือนี่ เท่านั้นเลยอทั้งโพทั้งเมทั้งผัวไปตามเลยไปไนไปน้ำะคืเปลี่ยนนกเน่ยบางคนามเมียมาเนานขัดนาะนี่ก็ขุดขุดอุ้น้ำอยู่อุ้น้ำเด็กน้อยเห็นแล้วเหมืนอย่างนั้นใหญ่ยามันเห็แล้วป Của bên tiền bên Lại nhanh nổi ừ. hàng ngân hàng khăm Phải bộ đại Thôi đưa đại Thôi đưa เราเคยไปอยู่เนาะแต่นนัแรกเขามีโอกาสไปก็ไปเอยมยามได้เนาะมาปีคนบางคนบางคนกองนหลักตัักอย่างเรื่อจัดบ้านผู้เช่ยวเขาอยู่บนผุผกผกผี่งที่บอเออบบาที่หรจอเ่าบวชบ่เคยบวชปีแลบวชี่ คุ้อยู่ได้จัว่าทีเนาะคุอยู่คุอยู่เนาะแต่ว่าเจ้านี่คนคนอยู่นี่หบ่จ้คนมาแต่กลองเออูเราบัดยืนอยูู่เออบน้องก็ลองู้ลองน้องก็ลองกําแคนเคยสู้เคยสู้ทางนี้บ่ว่าเได้จ้ยนี่อือคนทางนั้นเนาะเออจักว่าจักว่าเคยขายเกลือขายหยังอยู่จักเจ้าเจ้า อย่าคุ้นคุ้นคิดเออเนอะอันนี่คือมาอยู่น้ำกันลายเมื่อ้วถามกันเรอถามกันนี่แล้วเพราะว่าทีไปที่มาจัได้ทั้งคู่ไปจัไปมาคนแถวเดียวกันเนาะอ่าคุ้นแถเดียวกันนองกรลองมันลงอยู่ที่บนนี่ยอกอลงอืออ่าบนนี้มันน้องก็ลองงกล้ทางเอาบนแล้ว มันตัวก็ได้ได้สี่บาทนะพูดแล้วพูดแล้วเนาะอ่าโอกาสไหนให้เฮื็ดดังไรเฮือนเจ้าเฮื็ดดังไรสองหลังสองหลังเลยเมนบอกบ่หลังติดกันกับลุงดิเออติดกันกับลุงใครกันสองหลังมาสั่งมาซาเฮ็ดให้เฮ็ดนาเออนี่ดูจะคนอะไรอยู่ทางนี้เนาะเป็นจีไรเฮียเราว่านมาอยู่ทางนี้นะก็อยู่ก็อยู่เนาะ ขึ้นกับบ้านเฮาเน้นเนาะแต่ว่าน้ำน้ำบ่ค่อยท่วมบ่กห้นาทั้งบ่หมด่วมอืมดเลยกองยากแต่ถ่วงบัดนี้การหาอยู่หากินก็สะดวกอยู่บ่อ้าช่จะได้คุมอยู่คุมกินอยู่เขาทำถ้าเปล่าโอเคที่บ่ทั้งแต่แต่ผูคั้ภูมิกะ มบอืดไปเนาะไปขคเนาะดียือนากัวก็เลือกคินผู้เดือกเดือเนาะผู้อึดก็อึดเนาะอ้เดี๋ยวน้าไลฟ์ลฟ์อ่าิดัิรอาิดลุ้มิดแล้วคมแม่เนาะออัคือท่างางนี่ชวนมากนี่คือมีมีแต เี้กเห็ดเฮือเห็ดชานนี่บอดวปทงไดนมันค็คอยเห็ดเนาะนี่แก้ไขคนเองโอก้ไขคนเองยามแรงได้แถอคือทังเจ้านี่เห็ดยังไปเห็ดโอ้ก็ไปหาเงินเถอใกล้พูดเนาะไปตลอดเนาะอืม่เห็ดบมีกินบัวเนาะได้แล้วปะจ๊ะฮะได้แล้วปะเออได้ยี่เทียบเลยได้ ไปซันเดอร์มิเตอร์เดียวสิเข้าไปตามไทยในเรื่องของทางในสวนอะไรอย่างไรมืออื่นเนาะเรากทีได้อยู่็ไดอย่างไดใช่นะส่วนในเรื่องเฮือนเรื่องชาตินี่ก็เขาก็บเราราฟังไปก่อนเนาะอย่างบ่ทันได้มีเรื่องงบประมาณในาปัจจุบันนี้เนาะที่ลาไปยาวเลยได้เนาะเอาเอาบอเสซ่ด้วยเนาะยาวได้สร้างแล้วว่าสร้างแล้วว่าโอ้เราแบ่เนาะ ข้าวอยากเข็ดอะไรได้หนิโอ้เมื่อวานนี่มุทันตัดมาไม่นี้ตัดแะไรกูเกลียแล้วเนาะตัดแล้วพี่น้องเห้ยอะโอเคฉันพี่น้องจังไดกะอ่าคลิปนี้เนาะว่าว่าพิพาทประการใดกะอ่าขอโทษขออภัยน้ำลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่านางโอลม ถามทางไอ้ซางคนฟูพคนชิบาเฮดเฮือนไป้สวนเฮนให้สวนก็ห้างลูกหาล้วเลยเนาะตอนนี้ก็กำลังถ่าอุปกรณ์มาพอมือไดก็ลุยมือนั้นเราเนาะฮะพ่อไอเฮดอยู่เราโอเคพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย